การแบ่งหน้าที่ระบบหมู่ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ V Star ทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันรวมพลังเหล่าเด็กดี V Star ครั้งที่ 8 เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะ โดยภารกิจสำคัญของ V Star ก็คือการฝึกการทำกิจกรรมเป็นทีม โดยให้ V Star นั้นได้แบ่งหมู่ออกเป็นหมู่ละ 8 ถึง 10 คนนะคะ ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าหมู่มี1คน มีหน้าที่ช่วยเหลือคุณครูดังนี้ คือ ช่วยตั้งแถวและเช็คชื่อเพื่อนๆสมาชิกในหมู่ พร้อมกับนำกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนทำกิจกรรมต่างๆ จากนั้นจึงพาเพื่อนๆในหมู่เข้าร่วมกิจกรรมในวันงาน โดยเดินไปเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หัวหน้าหมู่จะต้องติดสัญลักษณ์ที่ชัดเจนด้วยนะคะ เช่นสวมหมวกหรือปลอกแขนเป็นต้นค่ะ ตำแหน่งต่อไปคือ รองหัวหน้าหมู่มี1คน ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเหลือหัวหน้าหมู่ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายงานมา ส่วนสมาชิกในหมู่ทุกคนก็ขอให้ติดตามหัวหน้าหมู่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และรับมอบหมายภารกิจต่างๆด้วยนะคะ กิจกรรมระหว่างเดินทางทั้งขาไปและขากลับ ในระหว่างการเดินทางมาร่วมงานและเดินทางกลับนั้น ขอให้คุณครูและเพื่อนๆ V Star ทุกคนได้ทำกิจกรรมดังนี้ค่ะ อันดับแรก ก่อนขึ้นรถ ให้หัวหน้าหมู่ได้ช่วยคุณครูตรวจเช็คจำนวนผู้เดินทางว่าครบหรือยัง พร้อมทั้งตรวจอาวุธในกระเป๋าของ V Star ทุกคน และเมื่อรถเริ่มออกเดินทางแล้ว ให้คุณครูนำเด็กดี V Star ทุกคน เปิด VCD นำสวดมนต์ทำวัดเย็น และสมาทานศีล หลังจากนั้นให้นำเด็กดี V Star ซักซ้อมร้องเพลง Change the World และขั้นตอนการร่วมงานวันรวมพลังจาก VCD ของโครงการนะคะ ข้อควรระมัดระวัง ระหว่างการเดินทาง ขอให้คณะครูและเด็กดี V Star ได้วางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ และระมัดระวังดังนี้ค่ะ 1. หลีกเลี่ยงการแวะปั๊มน้ำมันเพื่อพัก หรือเข้าห้องน้ำบ่อยๆ เพราะว่ามีผู้เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก 2. หากจำเป็นต้องพักและต้องซื้ออาหารรับประทานระหว่างเดินทาง เราก็ต้องเลือกร้านอาหารและห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขอนามัยด้วยค่ะ ภารกิจหัวหน้าหมู่ในวันงาน เมื่อเดินทางมาถึงวัดพระธรรมกายแล้วสำหรับหัวหน้าหมู่ พี่ๆวีเชียร์จะคอยเรียกหัวหน้าหมู่ประชุม เพื่อมอบหมายภารกิจ พร้อมทั้งแจกใบงานกิจกรรม โดยในวันงานนั้นจะมีการประชุม2ครั้งด้วยกันนะคะ คือช่วงเช้าและช่วงบ่าย จากนั้นให้หัวหน้าหมู่กลับไปแจ้งสมาชิกในหมู่ทุกคนให้ทราบถึงภารกิจที่จะต้องทำ และนำสมาชิกในหมู่ได้ไปทำภารกิจนั้นๆให้สำเร็จลุล่วงด้วยนะคะ สำหรับภารกิจในภาคสาย ในช่วงสายตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที ให้เพื่อนๆ V Star แต่ละหมู่ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายดังต่อไปนี้ค่ะ ได้เข้าร่วมชมนิทรรศการความจริงหลังความตาย ทั้งในโซนพุทธะ โซนนรก โซนสวรรค์ และโซนสมาธิด้วยนะคะ และเข้าชมภาพยนตร์3มิติ เรื่อง ICU 7 วันหลังความตาย และเรียนรู้ฐานกิจกรรม V Star Activity Complex รวมกิจกรรมเสริมความรู้และของรางวัลอีกมากมาย ขอให้เพื่อนๆ V Star ทุกๆคนได้เข้าร่วมให้ได้ในทุกๆกิจกรรมนะคะ และอย่าลืมประชุมกลุ่มในหมู่ของเราเพื่อประชุมสรุปความประทับใจและข้อคิดที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมในวันงานด้วยนะคะ